ซื้อ54 53 52 51
กักข้างหมายถึงอะไร
คือสังเกตดูตัวในแผงลอตเตอรี่ด้วย สังเกตดูเขาจะซื้อ เขาจะซื้อเลขออกไปทาง50กว่าขึ้นไปคือ56 57 58 59ถ้าซื้อต่ำมาก็จะ54 53 52 51 5แต่ว่าตัวเบิ้ลนี่คนจะมองข้าม เบิ้ล55นี่คนจะมองข้าม
มันเคยมีไหมเบิ้ล
กลางวันนี้ผมก็เก่งเบื้องต้นเราเดาแบบไม่คิดอะไรคือเดาเบิ้ลไว้ก่อน
ครับ ถ้าสถิติมาปีหนึ่งจะออกเบิ้ลกี่รอบ ถ้าลุงป๋องเคยดู
คือไม่ เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับมันเป็นจังหวะ ถามว่าจังหวะนี้เบิ้ลมีเปอร์เซ็นต์สูงไหมสูงมาก
จังหวะ
ถ้ารูดเลขไม่ต้องกลับนะ
ใช่ครับ
เล่นง่ายถ้าออกเบิ้ลก็ถือว่าง่าย
ง่าย
0 0 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9ตัวเป้ากับ55 66ตัวเก่า ถ้าสองตัวเป้าน้องนั้นก็หลุดแตกไปก็แล้วแต่นะ ตัวเดียวคือผมกลัวตัวเก่าเพราะแต่6มันน่าจะไปอยู่กับ6การกุศล
ก็เหมือนที่ลุงป๋องพูดคลิปเมื่อกี้ก็บอกว่า4มันก็ยังอยู่ แต่ตอนนี้ทำไมไม่มี6อ้อยอ่ะ
คือเพราะว่าแปลรูปมันแปลไม่ได้ แต่ถ้าเราไปดูการกุศลก็เดี๋ยวต้องไปดูอีกรอบก่อน
อ๋อ
เพราะยังไม่ได้แปลแล้วยังไม่ได้คิดยังไม่มีเวลาเลยก็
แต่งวดเมื่อก่อนก็งวดที่แล้วบอกว่า4ก็อยู่จริงๆ
พองวดที่แล้วก็4กับ6ก็ชูโรงแล้วก็บอกว่าเด่น4เด่น6
เด่น6คือ6หลัก10
6อยู่กลาง
6หลัก10ให้เลยเม็ดเดียว
และบัต รประชารัฐคือเด่น4ก็อย่างนี้มันก็โอเคอะวันนี้ <laughs> เราจะเด่นอะไรเนี่ย
ก็เดี๋ยวก็ตามกัน
ก็นั่งคิด ก็เดี๋ยวมัน ก็หวยก็คือหวยนะก็เราจะแปล ภูรูปภูเขาให้เป็นตัวเลขมันก็ยากอยู่นะ
แต่ที่ว่าจะดูกันคือในปกอ่ะในปกมันจะเริ่มมีรูปบอกเหมือนจังหวัดอะไรนะตอนนั้นอ่ะเราขยายดูอ่ะ
อ๋ออันนั้นอะไรภูปอแปะ
ภูปอแปะมันมีเลขอยู่ตัวหนึ่งคือ 4 ชัดมาก
4 กับ 4กับอะไรกับ 8กับอะไรเนาะจำไม่ได้แล้วก็โอเคนะมันก็ถือว่า 4
มันมี ใช่ อันนี้มีไหมในเนี่ย
อันนี้ก็มองเห็นเป็น5เห็นเป็น5ที่อยู่ในเป็นลายเส้นสันเขาก็ เหมือนกับ2กับ7 1กับ7ก็ตัวเดียวกันก็2กับ 3 อะไรอยู่ประมาณนี้นะที่มองเห็น
ไม่ได้เอาปก ไม่มีลอตเตอรี่ดูเนี่ยจะให้ท่านผู้ชมดูก่อน
ก็มัน ก็มีอยู่แล้ว
เนี่ยอยากให้ดูผู้ชมให้ดูเป็นคร่าวๆไปก่อนเนาะเผื่อใครจะตาดีนะแล้วแต่โชคใครโชคมันเพราะเราจะไม่ปิดบังโชคใครโชคมัน
ก็แล้วแต่จะดูนะครับ
เบื้องต้นลุงป๋องจะให้ดูตรงปกก่อนขยายดูดีๆนะลุงป๋องเนาะมันจะมีตัวเลขอยู่
มันจะน่าจะมองเป็นรูปแล้วก็ต้องมองเอาอะให้มันเป็นตัวเลขให้ได้
เนี่ย ใช่ครับ
เบื้องต้นผมก็เลยเห็นเลข5ตรงทางขวามือ
ใช่ไหม
เลข5เด่นๆเลย
เลข5เด่นเด่น
ตรงนี้นะเป็นเลข5อันนี้เป็นดูลายเส้นเฉยๆไม่รู้แม่นไม่แม่นคือไม่รู้
นี่ ยังไม่ได้แกะนะแต่ว่าให้ดูเบื้องต้นจากปกก่อน
ตรง ทางขวามือจะเป็นเลข2เลข5อีกเห็นไหมเลข3ก็ได้อยู่ประมาณนี้เนี่ย
ใช่ มันจะซ่อนอยู่พูดง่ายๆว่างั้นอ่ะ
คือเราอาศัยลายเส้นเอา
ลายเส้นเนี่ยคือเบื้องต้นเลยนะคือแอดกับลุงป๋องจะแปลกันมาตลอดจะดูเบื้องต้นกันตรงนี้ก่อนเอาง่ายๆก่อน
นี่เราสะพานนี่ตัวนี้เป็นเส้นเดียวคือน่าจะเป็นเลข1ตัวนี้มันไม่พ่วงถ้าม
หนึ่งแล้วมันขาด
องรวมเป็นเลข3นะ แต่ถ้ามองเฉพาะช่วงขาดตัวนี้น่าจะเป็นเลข5
ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
นี่คือเบื้องต้น
เบื้องต้นก็
จะมีจุดให้สังเกตอยู่บนปก
ถ้าเราฝันอะไรแล้วก็มาเจาะเข้านี้เลย
ได้นี่แหละครับนี่เบื้องต้นขั้นแรกนะนี่ขั้นแรกมาแล้ว
นี่ ง่ายๆบางคนฝันว่าเมื่อกี้เอามีดแทงอะไรนี่ก็มันอาจจะ1มาเพราะว่ามันมี
ขั้นแรกมาแล้ว
เท่ากับเลข1อยู่ปลายเขาเลยเนี่ย
ใช่ครับนี่ขั้น
เห็นชัดๆนี่
แรกนะ
เท่ากับเลข1อยู่ปลายเขาเลยชัดๆเลยจ้ะนี่
เดี๋ยวหลายคนบอกว่าโอ้ยยังไม่ปล่อยนี่ลุงป๋องปล่อยแล้วนะ
ไม่รู้อันนี้คือวิจารณ์ไป
เบื้องต้นจากรูปโดยไม่เจาะลึกเบื้องต้น
ก็วันแรกที่จับลอตเตอรี่ก็เลขนี้แหละไม่รู้ถูกไม่ถูกหรอกจับไปเฉยๆนั่นละ
จับเลขตัวแรกด้วย
จับใบแรก คือยังไม่ได้คิดอะไรก็มองแบบเข้าๆแล้วก็ วะ อยากดูปกอะใจเราเลยอยากจะดูปกว่าแปะรูปอะไรก็เลยไปเห็นลอตเตอรี่เลยจับออกมาเลย ก็ดูเข้าๆแล้วก็จับมาเลยประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้แล้วจ้ะมา นี่จดไว้ไหนนอดวะ ให้คิดก่อน ว่า อ๋อ จำได้แล้วเพราะว่าหวยปีที่แล้ว จำได้ว่าก่อนงวดนี้มันจะออก เดี๋ยวนะครับแป๊บเดี๋ยวขอดูอ๋อ ก่อนหน้านี้มันจะหวยปีที่แล้วนะ มันออก223เสร็จ งวดต่อมาก็ออก
7นะ
งวดต่อมาออก522ปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วทีนี้เรามาเปรียบเทียบกับงวดนี้ถ้าเป็นสไตล์เดียวกัน ออก
มัน
งวด
6มาไง6 6
เมื่อกี้661ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเอาแบบง่ายๆคือจับเอาตัว ของงวดที่แล้วคือหลักร้อยกับหลักสิบมาคือเป็น66รูดมาข้างหลังคือเป็น6ออกถ้าออก66ถือว่าง่ายเลยหวยง่าย
นั่นแหละมันเป็นสไตล์เดียวกันแน่เลย
สไตล์ถ้าอันนี้สไตล์หวย
เขาเรียกว่าสไตล์การออกสถิติการออกอ่ะ
เราสังเกตดูสถิติกันออกถ้าออกดึงแบบเอาคู่หน้ามาออกเป็นเลขเบิ้ลออก66นี่ก็ถือว่าง่ายเลยอ่ะ
ชอบเลย
ก็ถือว่าฟุกอีกเลยอันนี้คือพูดให้ฟังเฉยๆ6 กับ 9 6กับ9ตัวเดียวกันถ้ามองเป็นเลขไทยก็เป็น11เนี่ยมันเป็นไปได้หลายอย่าง
6 กับ 9ตัวเดียวกันนะเมื่อกี้ตีลังกาเนี่ย อ๋อ
นี่ให้มองเทคนิคอ่ะ
เออ
คือถ้า ถ้าออก66ออก99 99หรือออก11หมายถึงเลขตัวเดียวกัน
ใช่ครับ
แต่ก็พ่วงไป77อีกตัวหนึ่งอ่ะคือเป็นพ่วงเป็นโยงเป็นเลขเบิ้ลอย่างเดียวอ่ะ นี่ประมาณ4เลขที่เป็นโยงเป็นตัวเดียวกันคือมี99 66 11 77คือเป็นหมายความว่าเป็นเลขตัวเดียวกันหมด
แค่นี้เอง
นี่คือโจทย์ถ้าเบิ้ลนะ
ถ้าเบิ้ลนะ
<laughs> ในเทคนิคง่ายๆไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องหวยแต่ว่า
<laughs> คือหลายคนอยากจะดูก็ดูสถิติแบบเนี้ยว่าสไตล์การออกของเขาเป็นยังไงยังไง
เนี่ยผมจะจำดูลักษณะปีที่แล้วผมก็ เข้า3งวดซ้อนเนี่ยก็
อืม
มันออก223แล้วก็มาออก522
ครับ
แล้วครั้งสุดท้ายมาออกอะไรเนาะ24เรียงกันเลยนะ3งวดเนี่ยถูกทั้ง3งวด
เนี่ยเมื่อกี้มันก็ยังจะมาเบิ้ลเบิ้ลเลยมันมี404ขั้นเฉยๆนะ ถ้าเป็น044
คือเดาแบบง่ายๆ
อืม
ครั้งแรกเลยคือเอา404คือเป็นเลขหาบ
ครับ
พองวดมานี้เราก็เดาว่าเบิ้ลหน้าออกมา661ก็เข้าเป้าเห็นไหม วันนี้ถ้าออกเบิ้ลก็ถือว่าโป๊ะเชะถือว่าง่าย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 ถ้าออกเบิ้ลถือว่าง่ายนะงวดนี้
เอาง่ายๆดีกว่าผมคิด
ก็เบื้องต้นก็99อะไรนะ66คือกลับหัวกลับหาง9ไทย6ไทยถ้าเขียนดีๆก็เหมือนหมายความถ้าเป็นตัวไทยก็เป็นเลข1
11 ใช่ครับ
ถ้าใบหวยเขียนเลข9มองเป็นเลขไทยก็เป็นเลข1 1 1 1 1ก็พ่วงไป77ก็มีเลขแค่4ตัวผมว่าอาจจะเบิ้ลก็ได้เบิ้ลปราบเซียน
โอ้อะไรนะ
อือฮึ
ชุด2ใบจ้ะ
2 ใบ 200ครับ
นะครับก็อยู่ประมาณนี้ก็รู้สึกว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วคือ
เนี่ย 211นั่นนะครับ
ใกล้ๆวันเกิดแล้วเนาะก็รู้สึกว่า
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
ผ่านมา 3-4 ปี
เขาบอกเบิ้ลพอดีตรงกับป้ายทะเบียนพอดีก็ต้องจัดอ่ะ
<laughs>
อาจารย์เลย
เอออาจารย์ 11
อ๋อทะเบียนรถเหรอ 211
นั่นไง 7211
โอ
อ๋อแล้วห้นึ่งอยู่ตรงกลางด้วยนะ
เข้าท่า
พอดีเลยเป๊ะ
<laughs> อ๋อ
เป๊ะเลย
อะไรทะเบียนรถด้วย
ตรงกับป้ายทะเบียนเลย
ทะเบียนรถด้วยครับ 7211อาจารย์บอกเบิ้ลพอดีก็ต้องจัด
โอ้โอเคครับ
เอาเลยจัดเลย
<laughs> เออ
7211
อืม
ฮัลโหลจ้าสายเฮงเฮงสายเฮงเฮง
ข้างซ้ายข้างซ้ายมันก็มี มันอยู่ซ้ายมือของท่านผู้ชมนะดูเอาแล้วกันนะ
<laughs>
ซ้ายอะไร
คือ คอมเมนตาซ้ายนะ
แต่เลขหนึ่งนี่ผมบอกว่ามันเหมือนเลขเจ็ดผมมองยังไงก็เลขเจ็ด
ถ้ามองงี้ก็เลข7เจอเลขดังเขาเห็นไหมเนี่ย
เออมันจะ875หรือ815หรือเปล่ายังงงๆนะฮะอันนี้ก็
มันก็นี่แหละพยายามไม่รู้ว่าผมว่าเซนส์ปกติเราคือถ้าคอมเมนตาซ้ายก็ฟันธงได้ 50-60% ขึ้นแล้วล่ะ
ครับ
เพียงแต่เราจะจับคู่ไหนเป็นเมนแค่นั้นล่ะตอนนี้
ให้ท่านผู้ชมเอาไปคิดพิจารณาดูก่อน
ครับ ฝันอะไร ก็ช่างให้ไปจับ ไปใส่กับอาจารย์แม่อย่าทิ้ง
ครับ
ถ้าฝันไปอิเลเคคาไปถ้าไม่มีในอาจารย์แม่ก็เราก็ตัดทิ้ง
เราย้ำเสมอ
สมมติถ้ามันเข้านะ
ครับเหมือนงวดเมื่อกี้ผมก็
ผมขอเวลาสัก 2-3 วันนี่คืออย่าเพิ่งเร่งนะจ๊ะ เบาๆเรื่องไลน์เรื่องทักโทรศัพท์อะไรอย่าเพิ่งมาถามว่าตัวไหนจะเอาหมุนตัวไหนเอาตัวไหนอย่าเพิ่งถามนะครับ เพราะจะได้ให้ผมมีสมาธิหน่อยคือช่วงค่ำมานี่ประมาณสัก5 โมงกว่าไปแล้วคือไม่อยากให้โทรไปจ้ะ